สวัสดีครับ ปลดปล่อยแชนแนลครับ ไปแล้วเด้อครับ ไปเก็บเห็ดแล้วเด้อ ไป ไป ได้ยังยาย โอ้ เล่นโคกเล่นป่าครับ หาเห็ด ว่าซั่นว่า ผู้เฒ่าผู้โถ โอ้ สิได้พอได้ป่นได้แจ่วบ่น้อ เห็ดก็ได้ ไปครับ นี่ละป่าดอนป่าเห็ด นี่คือดอนป่าเห็ด ดอนป่าเห็ด อาจจะสั่นสักหน่อยนะครับ ขี่รถสามล้อ ดอนเห็ดครับ ถนนหนทาง ทางไปนาครับผม ทางไปนา ทางไปนาผม ดีคักหลายครับผม การเจริญพัฒนาครับผม มีเห็ดปะเนาะดอนนี้เนาะ ครับ สำหรับดอนนี้เป็นดอนป่าเห็ดครับผม ดอนป่าเห็ด แต่เป็นที่ของส่วนบุคคลนะครับ ที่ตรงนี้ เป็นป่าเห็ดเก่าครับ มีต้นจิกต้นหังเคยมาถ่ายตะกี้ครับ ดอนป่าเห็ด ช่วงนี้เป็นทางโค้งครับผม ฝั่งนี้แต่ก่อนเป็นป่าเห็ดครับ ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นไฮ่อ้อยเบิดแล้วครับ ขอใส่เสียงในฟิล์มหน่อยนะครับเด้อครับ คลิปนี้ ขอเป็นภาคอีสานก็แล้วกันครับ ส่วนหลายป่าอ้อยนี่ก็มีขึ้นหลายครับผม ภาพบรรยากาศป่าอ้อยงามครับ ครับ นี่แหละครับ คืออุปกรณ์หาเห็ดเนาะครับเนาะ ครับ สิพาเข้าไปนะครับเนาะ ทางในป่านี่นะ หานำโพนที่มีบ่เห็ดนี่เนาะ <coughs> ไป เข้าป่ากันเลย โอ้ย พ้ออีกแล้วครับผม แนวอันแล่นเข้าห้องน้ำบ่ทันเลย <laughs> บักขะเมาครับผม เฮ้ย กำลังกินเลยครับ เปรี้ยวคักละบัดนี้ นี่นะบักขะเมาครับผม หรือมะเมาซั่นเพิ่นว่า อันนี้บักขะเมาป่าเด้อครับผม เคยเห็นบ่ครับนี่ ครับ นี่ล่ะเขาเอิ้นบักขะเมาป่า คักโพดอันนี้ โอ้ย ยุงหลาย เข้าป่ายุงหลายครับ ไป พ้อเห็ดพ้อดอกบุ มาสวยโพด พ้อแต่โพน ฮอยเขี่ยครับ ทั้งนก ทั้งไก่ ทั้ง ครับ เหลียวเบิ่งแต่ไกลก็บ่เห็นแล้วครับ เห็ด เบิ่งทรงคือสิบ่มีครับ ดอนนี่ โพนสองโพนนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ ห่าเทื่อก็ได้ ห่าเทื่อก็บ่ได้ครับ โอ้ นี่ครับ ไข่นกครับผม ไข่นกหยังน้อนะครับเนาะ ไข่นกขอด ฮังนกขอดครับผม นกขอดแล้วครับผม ฮังนกขอด มีสองไข่ครับผม นี่แหละครับ ธรรมชาติ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ครับผม ครับ ไปทางพี้ละ โอ้ นี่ตำนี่ นี่ครับ เขาเอิ้นติ้วหนาม โอ้ ยุง ติ้วหนามครับ ติ้วหนาม นี่รู้จักบ่ครับ นี่ผักคันจอง หรือผักภาษาไทยเขาเรียกผักก้านจอง อันนี้เสี้ยวป่าครับผม ผักก้านจอง ดอกผักก้านจอง อยู่คลองส่งน้ำครับ อยู่คลองส่งน้ำ นี่ครับ มานาครับ มาหาเห็ด เห็ดหากบ่ได้พอดอกดอก นี่ครับ เม็ดมันก็แตกออกสิครับ โอ้ ครับผม พู้นนะ แดงจึ่งขึ่งครับผม เห็นบ่ครับ ปลาลูกคอก ปลาค่อน้อยครับ แม่นอยู่ไสบุนี่ นี่ครับ ปลาลูกคอก ครับผม ยุงก็หลายหลายครับผม เข้าป่าหาเห็ดเนาะ กล้องอาจสิไปไว อาจสิสั่นนิดหน่อยเด้อครับเด้อ เห็ดตายเบี้ยครับผม เห็ดกินบ่ได้ ว่านหอมครับผม กินได้เด้อครับ ว่านหอมเป็น โคนครับ โคนเห็ด เห็ดปวก ทางนี้ดอนใหม่ครับ สังเกตเบิ่งแล้วบ่มีครับ เห็ดบ่ทันได้ออกมาครับ ดอนใหม่ เพราะว่าฝนตกเร่งๆ ครับ หว่างใดนี่ เห็ดขมยูคาปกติมันก็สิออกแถวๆ นี้แหละครับ ในดอนนี่แหละครับ ปีนี้ไฟก็ไหม้เนี่ย มันก็อาจจะบ่ขึ้น ป่ายูคาครับ เพิ่นก็ปลูกหลายปีแล้วล่ะครับ น่าจะบ่มีแล้วครับ ไฟไหม้ครับดอน นี่แหละครับ เบิดป่าเบิดดอน บัดที่มาพ้อ พ้อจั่งซี้ครับผม ได้เท่านี้แหละครับ เห็ดก็ได้ เบิ่งทรง กลับออกจากป่าแล้วครับ เห็ด เป็นลักษณะเห็ดน้ำหมากนี่แหละครับ เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดกอแดง เห็ดกอแดงครับผม สามสี่ดอกนี่พอได้ยังเคี่ยวยังกินได้ครับเนี่ย <laughs> ครับผม เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะ ลักษณะเห็ดที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นอย่างนี้ ครับ นี่แหละครับ เห็ดธรรมชาติ กลับแล้วครับ บ่ได้ดอกครับเห็ด มันอยู่ป่านี่แหละครับ ทางโค้งทางกลับครับผม งูสิงครับ งูสิง งูสิงเลื้อยผ่าน เจองูคือโชคดีนะครับ ตัดหน้ารถ ตัดหน้ารถครับผม งูแล่นเลื้อยตัดหน้ารถครับ โชคดี โชคดีครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ